นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มีสติรู้ตัวไม่ประมาท คือโอกาสเส้นทางแท้แก้ปัญหา แม้โควิดพิชิตได้ไม่คลาดคลา ด้วยปัญญาพาสติมิรู้คลาย กว่า 2 ปีที่มหาพิบัติภัยได้บังเกิดขึ้น และดำเนินผลอันร้ายแรงไปทั่วโลก ภัยที่สร้างความหวาดหวั่นแก่มนุษยชน ภัยที่ผู้คนล้วนมีโอกาสได้ประสบพบเจอ ภัยที่มีชื่อว่า ไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรคติดต่อร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย สร้างความเสียหายไปทุกหนแห่ง เกิดเป็นทุกขเวทนาทางกาย และทุกขเวทนาทางใจ เช่นนั้นแล้ว เมื่อเราต้องพบกับภัยอันร้ายแรงนี้ เราจะมีวิธีรับมือกับภัยครั้งนี้ได้อย่างไร
หากเปรียบเมืองเมืองหนึ่งเป็นกายนคร มีความไม่ประมาทเปรียบเสมือนกำแพงที่คอยป้องกันข้าศึก คือโควิด-19 สติเปรียบเสมือนนายทหารที่คอยรับมือข้าศึก หากนายทหารคุมสติไม่อยู่ ข้าศึกย่อมทำลายกำแพงแห่งความไม่ประมาทลงได้อย่างง่ายดาย และสามารถทำลายกายนครนี้ได้ในที่สุด
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ในการสร้างอาคารจำเป็นจะต้องมีเสาเป็นหลักค้ำจุนตัวอาคารฉันใด ในการสร้างความดีทุกชนิด ก็จำเป็นจะต้องมีความไม่ประมาทเป็นแกนหลักรองรับฉันนั้น ความไม่ประมาทคือการมีสติกำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะคิด จะพูด จะทำสิ่งใด ก็ย่อมไม่ถลำลงไปในทางที่เสื่อม และไม่ยอมให้พลาดโอกาสในการทำความดี ตระหนักดีถึงสิ่งที่ต้องทำ ถึงกรรมที่ต้องเว้น ใส่ใจสำนึกอยู่เสมอ ไม่ปล่อยปละละเลยการกระทำอย่างจริงจัง และดำเนินรุดหน้าตลอดเวลา ฉะนั้นแล้ว ผู้ที่ไม่ประมาทจึงต้องมีสติอยู่เสมอ
เพราะสติเป็นหลักประกันสำคัญที่สุดบนพื้นฐานความไม่ประมาท ทั้งในยามปกติและยามคับขันมีภัย โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด-19 ถึงแม้มีพิษร้ายเพียงใด ก็ยังไม่เท่ากับโรคของความกลัว มีสติไม่ประมาทคือโอกาสของความปลอดภัย ขาดสติและประมาทคือโอกาสของความไม่ปลอดภัย สติคือวัคซีนที่ฉีดเข้าจิตใจของมนุษย์ มนุษย์จะได้ไม่เป็นบาดทะยักในหัวใจ ไม่เป็นมะเร็งร้ายในอารมณ์ ไม่เป็นโปลิโอทางความคิด เกาะติดสถานการณ์ทั่วโลก เราจะต้องมีสติคอยนำ มีธรรมคอยหนุน เจือจุนความไม่ประมาท ด้วยสติและสัมปชัญญะดังนี้
1. สติ ความระลึกได้ ก่อนจะพูด ก่อนจะทำ ก่อนจะคิด โควิดมาปัญญาเกิด ทุกคนอย่าได้ตระหนก อย่าจิตตกและจงตระหนัก ในสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสติ ขาดสติเมื่อพบทางออกยังบอกทางตัน หากมีสติแม้กำแพงขวางกั้นก็ยังเห็นทางไป เวลาเจอทางตันสิ่งที่สำคัญคือสติ ขาดอะไรก็ขาดได้แต่อย่าขาดสติ เสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียสติ ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหน ก็จะไม่มีค่าและมีความสุขได้เลยหากไม่มีสติ ไม่เฝ้าระวังตัวระวังจะติดโรคโควิด ไม่เฝ้าระวังจิตระวังจะเป็นโรคประสาท มีสติเป็นเพื่อนกี่วันเดือนก็ปลอดภัย มีธรรมะประคองใจ กระทบอะไรก็จะวางใจได้ดี
2. สัมปชัญญะ ความรู้ตัวขณะพูด ขณะทำ ขณะคิด รู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ โควิดมาปัญญาเกิด ความรู้ทั่วพร้อม รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง คนเราจะต้องมีความฉลาด7ด้าน ความชำนาญ7อย่าง คือ รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาล รู้สังคม และรู้จักความแตกต่างระหว่างบุคคล รู้ถูกรู้ผิด รู้ดีรู้ชั่ว แต่ถ้าไม่รู้ตัวก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไร รู้ชั่วแล้วเว้นชั่ว ชีวิตไม่หมองมัวระทมทุกข์ รู้ชั่วแล้วไม่เว้นชั่ว ชีวิตต้องหมองมัวอยู่ในคุก ทำดีอิ่มกันทั้งหมด ทรยศอดกันทั้งเมือง
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องป้องกันเราได้เท่ากับสติและสัมปชัญญะ สติและสัมปชัญญะคือวิชาว่ายน้ำนำพาชีวิตให้รอดทุกสถานการณ์ ทะเลชีวิตหากว่ายด้วยสติสัมปชัญญะก็ไม่มีวันจม แต่หากว่ายด้วยอารมณ์ก็ไม่มีทางรอด อารมณ์คือตัวปัญหา สติและปัญญาคือทางออกของมนุษย์ จงครองชีวิตด้วยสติและความไม่ประมาทอยู่เสมอ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศไทย จะคลี่คลายผ่อนปรนมาสักระยะหนึ่ง แต่ทางภาครัฐและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังคงทั้งย้ำและเตือนให้ประชาชนไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม มีสติตระหนักรู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ โดยการสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และหมั่นล้างมืออย่างสม่ำเสมอ
มีอดีตให้ใฝ่ฝัน มีปัจจุบันให้กำหนด มีอนาคตให้ก้าวไป และเราจะพ้นภัยโควิด-19 ไปด้วยกันค่ะ โควิดพิชิตได้ไม่ประมาท ยึดด้วยศาสตร์ศีลธรรมนำวิถี ใช้สตินำปัญญาพาชีวี เป็นทางดีพาตนพ้นภัยผ่าน